สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวครับผมทิวน้อยนิทานก้อมครับ มื้อนี้ผมก็ยังอยู่หน้ายายหาบคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้หนูน้อยแค่ตัวเดียวครับมื้อคืนก็ไปหาย่างยามเบิ่งก็บ่ถือครับยามมื้อเช้าก็ยังบ่ถือครับ ได้แค่ตัวเดียวครับ หนูถือตั้งแต่หัวค่ำครับพู้นละ <laughs> ถือตั้งแต่ 5-6 โมงแลงครับบ่ทันได้มืดซ้ำครับ ได้แต่พุ่นละ แต่ว่าซุ่มหางไว้บ่ถือเลย ก็เลยว่าสิก้อยครับก้อยใส่บักม่วงพอดีมื้อนี้ผมเอาบักม่วงมานำครับ ว่าสิก้อยสู่พี่น้องเบิ่งครับ กับบ่ค่อยได้กินง่ายๆเด้อครับก้อยหนูใส่บักม่วงนี่ ก็ยามนี้แหละครับจังสิมีบักม่วงได้พอก้อยนะครับเนาะแต่เป็นช่วงยามหนาวก็บ่มีดอกก็มีแต่ยามนี้ล่ะก้อยใส่บักม่วงอุ้ยมาครับมาพี่น้องครับนี่ก้อยให้เบิ่งครับ พี่น้องครับ ตอนคั่วนี่ต้องเอากระดูกขามันออกครับ ต้องค่อยๆเลาะเอากระดูกขามันออก โดยเฉพาะขาหลังครับ เพราะว่ามันแข็งครับเฮาก้อยแล้วมันสิแหงมันก็สิได้แบบนี้ครับโอเคไปเลย ผมก็พากไฟออกหมดแล้วครับพากไฟออกแล้วนี่เลย ดูปากครับ จื่อได้แน่บ่ได้แน่ ปิกเบิ่งกันนะ บุ้ย เริ่มแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าไฟผมเริ่มอ่อนแล้วครับ ตัวเดียวก็เสียวได้ มาพี่น้องครับบ้าน ได้ที่แล้ว มาบ้าน มา ครับพี่น้อง อุ้ยสากแม่งว่าไงครับเนี่ย ทุบก่อนครับประการแรก ทุบให้ดูมันแตกครับ โอ้ โอ้เป็นบ่คือแล้ว เนี่ย ฮะ มีดมาบ้านนี้ เอาเพิ่มกิ่งนี้ โอ้ย คิดพ่อกระปอมเด้พี่น้อง เราแล้วก็บ่กล้าหาให้พี่น้องเบิ่งดอก <laughs> ย่าน <laughs> ช่วยนะครับเนาะ หากระปอมนี่บ่แม่นแนว สัตว์ป่าคุ้มครอง แต่ว่าเว้าแล้วก็ ปีนี้ผมก็แนมเบิ่งครับกระป๋อมก็หายากยากครับอึดอยู่ ถ้าปกติซ้ำนี้มันพอเห็นพอเหลียวเห็นแล้วครับ เป็นอึดๆครับ ปกติเห็นแล้วตอนเข้ามอกๆแล้วปานนี้ หมูน้อยครับกระดูกอ่อนๆ โอ้สากใหญ่คักหลายจนลอยครับพี่น้อง เฮ้อ เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นละเฮ็ดสากใหญ่ๆเนาะ ของผู้น้อยมาตำมาว่านมันหยังเอาลวด โอ้โทษโทษโทษ โอ้โห ตำให้มันดูมันก่อนจักหน่อยครับ พอครับบาน ปานบักม่วงก่อน ม่วง ซื้อมาแต่หมู่บ้านครับบักม่วง เห็นน้ำบ่ซื้อบักม่วงนี่บ่คือมันคือมันบ่มาน้ำซื้อบักม่วงไว้ทานนี่บ่เนาะ <laughs> ผมเคยเลยครับห่างหนูไว้มั่นใจครับ มั่นใจครับนะครับ หนูแรงมาซื้อผักไว้ทาเลย แม่ค้าเขาเจ้าถามว่า โอ้ยบ่แม่นแม่ค้าดอกอีกยายหนึ่งย่างมา ถามผมว่า ซื้อผักไปเฮ็ดหยังกินว่าซั่น ผมก็เลยว่า ซื้อไปใส่อ้อมหนูครับว่าซั่น โอ้ได้หนูบ่ซั่นเขาเจ้าว่า บ่ซั่นผมห่างไว้อยู่ซั่นเขาเจ้าว่าโอ้ยขึ้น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  <laughs> ขึ้นไว้ซั่น หนูบ่ทันได้จังใดยังมาหาซื้อผักไปทาซั่นมันบ่แม่นแนวซั่นเอาไปคืนว่าซั่นว่า เจ้าว่า โอ้ยผมมั่นใจผมมั่นใจซั่นดอก แต่ยังมาส่งมาก็ได้อยู่เด้อล่ะครับ หอนมันสิได้ก็ได้นะครับ ผมก็บ่เคยถือดอกแน่จังซี่ ซื้อผักไปถ่าใครก่อนได้หนูแล้ว ได้หนูแล้วหาผักยากๆนะครับ มา หลุดเฟรมบ่ ม่วงน้ำดอกไม้ครับ ปลาแดกจักหน่อยครับพอน้ำกิน นิดเดียว พริกผงครับ พริกผงต้อง ใส่หลายแน่นอน นี่ของสำคัญ ผงชูรสครับ <laughs> น้ำท่วมใส่ก็ท่วมได้นะครับเด้อ ห้ามท่วมโรงงานผงชูรส <laughs> ปลา ยกสากขึ้นสากสวมหัวครับเนาะ <laughs> สากง่ายคักหลาย ฮะ อุ้ยหอมไปหอดคุณแล้วครับ ใส่ข้าวคั่วแล้ว นี่หาบอยู่ตั้งไกลว่าหอมแล้วพะนะ ไปนิดนึง นี่ครับแนวหนึ่งขาดบ่ได้ ผมไปเล่ม ขี้ตาพระวัวมาครับ ใส่ที่หลังนะครับเนาะ จังบ่มุน นะ มาพี่น้องมาตักแล้วครับบานี้ ตักแล้วบานี้ บุ้ย พี่น้องครับ ใส่เครื่องเข้าไปแล้ว บ่ได้หน่อยเลยครับ ป้าดที่โทษหนูตัวนี้น้อยนึง เอาโพดมาโพดเนี่ย พูดน่ะ ป้าดที่โทษ พูด ในจานบางไงครับ เพิ่งครับพี่น้องนี่อุ้ย ได้บักไหล ได้ไหลน้ำเอียงนี่ครับมาโพดมาโพดเนี่ย
ผู้เด้อ เอ้ยได้การ
เอ้ยหนูตัวน้อยหนึ่ง ได้หลายน้ำหมกม่วง <laughs> กับผัก
ไปดอกมันเลยว่ามันหน่วยมัน
มาครับพี่น้องมาบ้านนี้โอ้ย ผมย้อนบ่ได้บักม่วง
ผม ก็ดีนะวะ แม่นพร้อม หน่อยมัน กูตั้งชื่อที่แบบ ของแท้
ผักกระโดนครับพี่น้อง นี่
เอาเดี๋ยวพักกัน มันเบิดต้นใหญ่มันเนาะตะกี้หำผักกระโดดน่าคือแซ่บว่าแซ่บ เก่ามันยังกล้วยยังหยังมันเก็บเนี่ยดีหำกระโดนต้นเนี่ยมันแซ่บมันเอาเนี่ย
ผมทิวน้อยนิทานก้อมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเด้อที่เขามาติดตามรับชมช่องทิวน้อยนิทานก้อม เดี๋ยวนี้ยอดผู้ติดตามก็ขึ้น 20,000 ซับแล้ว ผมก็ บางเที่ยถ้ามีเวลาก็สิฟ้าวลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะครับช่วงนี้ก็พยายามหาเวลาลงอยู่ครับ จังไดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเอาเด้อครับเด้อครับผมทิวน้อยนิทานก้อมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ